ประตูระบายน้ำทั้ง 6 บานที่บริเวณหน้าเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานั้นปิดมาตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งลากยาวมาจนถึงปัจจุบันนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนต่ำกว่าเกณฑ์ คุณผู้ชมจะสังเกตได้จากถนนมิตรภาพสายเก่าที่โผล่พ้นน้ำบริเวณพื้นที่เหนือเขื่อนรถยนต์รถจักรยานยนต์ขับขี่ลงไปได้ค่ะ ขณะนี้ปริมาณกักเก็บของเขื่อนลำตะคองอยู่ที่105 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าร้อยละ 33 ของความจุอ่างนะคะแต่เป็นน้ำที่ใช้การได้เพียงแค่ 82 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 28 ของความจุอ่างต่างจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีน้ำอยู่ประมาณร้อยละ 61 ของความจุนะคะมากกว่าปีนี้มากกว่าเท่าตัวทีเดียว จากการสำรวจพื้นที่ท้ายน้ำซึ่งมีการระบายน้ำสู่ลำตะคองเพื่อรักษาระบบนิเวศก็พบว่าในเขตตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาก็ยังมีเกษตรกรที่ต้องสูบน้ำหล่อเลี้ยงข้าวนาปีที่กำลังตั้งท้องออกรวง การระบายน้ำของเขื่อนลำตะคองนั้นทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านร้องขอไปยังชลประทานนครราชสีมาก็ขอให้ระบายน้ำช่วยชาวนา 2-3 รอบไม่ให้กระทบกับเกษตรกรนะคะ ทางชาวนานั้นยอมรับว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะน้ำในลำตะคองลดลงไปอย่างต่อเนื่องเพราะฝนไม่ตกก็เลยงดทำนาปรังไปแล้วก็หันมาทำนาปี 20 ไร่ในช่วงปลายฝนเดือนกันยายนยังถือว่าพอมีฝนตกลงมาบ้างงดการใช้น้ำจากลำตะคองลงไปได้บ้างค่ะ
คลองไผ่มันแห้ง
อืม
น้ำไม่มาคลองไผ่น้ำลูกหนึ่งไปทางนู้น
มันตก อืม
ที่ว่าเขาฝนตกแรงอยู่ อะไร เขาใหญ่
อืม
ที่นี่มันไปทางประจีนไปทางนู้นมันไม่มาทางนี้
อ่า มันไม่มาโคราช
จ้ามันไม่มาโคราชมัน ลงไปทางนู้นเขาใหญ่ไปประจีนไปด้านทางนู้นไปฝั่งนู้น
อืม
ไม่มาฝั่งนี้ เขาบอกเขาเล่ามาบอกว่าฝนแรงแต่ไปลูกนู้นแต่ไม่มาคลองไผ่
ครับ อืม อืมแล้วทีนี้แล้วปีหน้าเนี่ยปกติเราทำนาเนี่ยแล้วปีหน้าถ้าน้ำไม่มีเราจะปลูกอะไรยังไงไหมฮะยาย
ตอนนี้ยังไม่คิดไม่ได้เลย
นายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองระบุค่ะว่าเขื่อนลำตะคองเป็นหนึ่งใน4อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาส่งจ่ายน้ำไปหล่อเลี้ยงพื้นที่เศรษฐกิจถึง5อำเภอคืออำเภอสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสออำเภอเมืองและอำเภอเฉลิมพระเกียรติปัจจุบันถือว่าเขื่อนลำตะคองอยู่ในเกณฑ์วิกฤตค่ะ สาเหตุที่ทำให้น้ำลดลงเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันมีปริมาณฝนตกสะสมน้อยคือฝนตกสะสมเพียงแค่ 54 มิลลิเมตร ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยซึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 มิลลิเมตร ดังนั้นต้องบริหารจัดการน้ำอย่างรัดกุมและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เบื้องต้นสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชลประทานรายงานสถานการณ์น้ำให้ทราบทุกวัน พร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบว่ามีการลักลอบสูบดึงน้ำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือใช้น้ำไม่ได้เป็นไปตามแผนการบริหารจัดการน้ำหรือไม่ เพื่อสงวนน้ำกักเก็บไว้ใช้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ใช้ผลิตน้ำประปาได้อย่างเพียงพอค่ะ
ในภาพรวมของจังหวัดนครราชสีมานะคะมีอ่างเก็บน้ำอยู่ทั้งหมด 27 แห่งนะคะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 4 แห่ง คือเขื่อนลำตะคองที่เหลือน้ำใช้การได้ร้อยละ 28 เขื่อนลำแชะเหลือร้อยละ 55 เขื่อนลำพระเพลิงเหลือร้อยละ 54 ส่วนเขื่อนมูลบนเหลือประมาณร้อยละ 59 นะคะภาพรวมทั้ง 4 เขื่อนจะเห็นว่าเหลือน้ำใช้การเพียงแค่ร้อยละ 46 ของความจุอ่าง ปัจจุบันนี้การประปาส่วนภูมิภาคและการประปาเทศบาลนครราชสีมาก็ใช้น้ำจากเขื่อนลำตะคองและเขื่อนลำแชะ ซึ่งมีการผันน้ำระบบท่อมาเติมยังบ่อน้ำดิบเพื่อผลิตประปาให้กับประชาชนในเขตเมืองด้วยค่ะ